สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นา
บังนิดครับ
กะไมซูนค่ะ
ตัวแทนจากกศน.ตำบลตันหยงโป
วันนี้จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์น่ารู้ science show เรื่องไข่ลอยน้ำค่ะ ครูที่ปรึกษา ครูกาญจนารอดถนน
อุปกรณ์มีดังนี้ ไข่สองฟอง แก้วน้ำสองใบ เป็นน้ำเปล่าครับ เกลือ มีกรรไกรกับช้อนครับ เทน้ำลงในแก้วใบแรกนะครับ จากนั้นวางไข่ลงไปในแก้วใบแรกเลยครับ จะพบว่าไข่ร่วงลงไปอยู่ด้านล่างก้นแก้ว ถ้าไข่ไม่เสีย ขั้นตอนที่สอง เทน้ำลง ใส่เกลือห้าช้อนนะครับ แล้วก็คนคนคนเข้าไปนะครับ ให้ละลายต่อไปครับเราจะเอานำไข่ลงไปในแก้วเลยครับ เราจะสังเกตได้ว่าแก้วใบที่สองไข่จะลอยได้
สรุปจากการทดลองหลักๆเลยคือความหนาแน่นของโมเลกุลทั้งไข่และน้ำ โดยเฉลี่ยไข่จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่าไข่จึงจมลงไป แต่เมื่อใส่เกลือลงไปทำให้ความหนาแน่นของน้ำเพิ่มขึ้น และมากกว่าความหนาแน่นของไข่ จึงทำให้ไข่ไม่สามารถตกลงไปด้านล่างได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
วิทยาศาสตร์น่ารู้ความหนาแน่นของของเหลว อุปกรณ์ หนึ่ง สีผสมอาหาร สอง เบกกิ้งโซดา สาม แก้ว สี่ ช้อน ห้า น้ำเปล่า ขั้นตอนการทดลอง ใส่เบกกิ้งโซดาลงในแก้วน้ำพอพอประมาณ ตามจำนวนสีผสมอาหารที่มี และใส่สีผสมอาหารลงไปแก้วละหนึ่งสี เทน้ำเปล่าลงไปในแก้ว และคนให้เข้ากัน และวางปล่อยให้เห็นการแยกชั้น ทำแบบเดิมจนครบทุกแก้ว สรุปผลการทดลอง น้ำในแก้วแต่ละใบจะเปลี่ยนสีตามสีผสมอาหาร และน้ำสามารถแยกชั้นจากเบกกิ้งโซดาได้ เพราะเบกกิ้งโซดามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ สวัสดีค่ะ